เรื่อง พิธีปลงบาปในอริยวินัยนัยยะที่สอง ก็สมัยนั้นแลพราหมณ์ชื่อว่าชานุสโสนี สะเกล้าในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ถือกำหญ้าคาสด ไปยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นชานุสโสนีพราหมณ์ ผู้สะเกล้าในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ถือกำหญ้าคาสด มายืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งในที่ไม่ไกล ครั้นแล้วได้ตรัสถามชานุสโสนีพราหมณ์ว่า พราหมณ์ เพราะเหตุไรหนอ ท่านจึงสะเกล้าในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ถือกำหญ้าคาสด มายืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง วันนี้เป็นวันอะไรของตระกูลพราหมณ์ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ วันนี้เป็นวันปลงบาปของตระกูลพราหมณ์ พราหมณ์ ก็พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยประการใดเล่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พราหมณ์ทั้งหลายในกรณีนี้ สะเกล้าในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ทาแผ่นดินด้วยโคมัยสด ลาดด้วยหญ้าคาที่เขียวสดแล้ว สำเร็จการนอนในระหว่างกองทรายและเรือนไฟ ในราตรีนั้น พราหมณ์เหล่านั้น ย่อมลุกขึ้นประนมอัญชลีนมัสการ ไฟสามครั้ง ด้วยการกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอปลงบาปกับท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอปลงบาปกับท่านผู้เจริญดังนี้ และย่อมหล่อเลี้ยง ไฟนั้นไว้ด้วยเนยใส น้ำมันและเนยข้น อันเพียงพอพอล่วงราตรีนั้นไป ย่อมเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำ ด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประณีต ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล พราหมณ์ พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่ง ส่วนพิธีปลงบาปในอริยวินัยย่อมมีโดยประการอื่น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พิธีปลงบาปในอริยวินัยย่อมมีด้วยประการใดเล่า ขอประทานพระวโรกาส ขอพระโคดมผู้เจริญโปรดจงทรงแสดงธรรมตามที่เป็นพิธีปลงบาปในอริยวินัยแก่ข้าพเจ้าเถิด พราหมณ์ ถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว พราหมณ์ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละมิจฉาทิฏฐิย่อมปลงบาปจากมิจฉาทิฏฐิ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากแห่งมิจฉาสังกัปปะ วิบากแห่งมิจฉาวาจา วิบากแห่งมิจฉากัมมันตะ วิบากแห่งมิจฉาอาชีวะ วิบากแห่งมิจฉาวายามะ วิบากแห่งมิจฉาสติ วิบากแห่งมิจฉาสมาธิ วิบากแห่งมิจฉาญาณะ วิบากแห่งมิจฉาวิมุตติ เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละมิจฉาวิมุตติย่อมปลงบาปจากมิจฉาวิมุตติ พราหมณ์ พิธีปลงบาปในอริยวินัยย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่ง ส่วนพิธีปลงบาปในอริยวินัยย่อมมีโดยประการอื่น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลาย ในกรณีนี้ ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งพิธีปลงบาปในอริยวินัยนี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก พระองค์ทรงแสดงธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจักได้เห็นรูปดังนี้ ข้าพระองค์ ขอถึงพระโคดมผู้เจริญพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญโปรดจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป